สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปายยังอยู่บางใหญ่ซิตี้คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องยังทันได้เมือกรุงเทพอยู่ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ ที่แสนสิยาวนานเนาะจ้า ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำคือหาแต่แนวอยากแนวกินหญิงก็เลยได้ข้อตกลงกันว่าไปซื้อหมูกระทะมากินเนาะค่ะ เอาเงินให้น้องๆหลานๆนะคะก็พากันขับมอไซค์ออกไปซื้อหมูกระทะมื้อนี้เฮากินเป็นแบบชุดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ให้งบประมาณเข้าไปนะคะห้าร้อยบาทก็แล้วแต่เด็กน้อยสิไปจัดสรรปันส่วนกันนะคะ ซื้อมาก็ได้หลายเติบอยู่เดะจ้ะพี่น้องเฮ็ดแบบเป็นชุดจ้ะมันฉุกละหุกนะคะเฮาเปิดร้านตอนแรกพวกแขกพวกลูกค้าเพิ่นก็เข้าร้านเนาะค่ะมากินข้าวกินหยังก็ย้านมันวุ่นวายส่ายผงนะคะก็เลยบ่ได้พากันเฮ็ดเอาก็เลยซื้อเป็นชุดแบบสำเร็จมากินแบบนี้โลดหญิงแนวมันง่ายเนาะจ้ากินกันหลายๆคนจ้ะมื้อนี้กินจุ้มกินซุมรวมญาติคือเก่าจ้ะพี่น้องคะฉลองคลิปปังๆเนาะค่ะฉลองคลิปล้านวิวนะคะเฮาก็มาเลี้ยงหมูกระทะเด็กๆเลี้ยงหมูกระทะทีมงานเนาะจ้าอันนี้เป็นในส่วนของทีมงานอยู่บางใหญ่นะคะทีมงานกทมก็สิแยกกันไปอีกส่วนหนึ่งโอ้ยหลายทีมงานหญิงเอ้ย <laughs> มามาจ้ะพี่น้องมากินหมูกระทะนำกันแซ่บๆจ้าก่อนอื่นเฮาก็เตรียมเครื่องเตรียมของเตรียมถ้วยชามหม้อแหกแตกกระโปะนะคะคุถังกะละมัง <laughs> ผักหญ้าข่าขิงยายตู้เพิ่นก็มาหั่นมาซอยไว้ให้เตรียมให้ลูกให้หลานนะคะระหว่างที่เฮาตั้งเตากินหมูกระทะอยู่นี่ลูกค้าก็หลั่งไหลเข้าร้านเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องคะเฮาก็กินหมูกระทะก็เลยบอกไอเดียเจ้ไปอีกอยู่นะคะว่าเจ้คือบ่เปิดเป็นแบบร้านหมูกระทะร้านจิ้มจุ่มไปด้วยเนาะค่ะเจ้เพิ่นบอกว่ามีแนวทางอยู่นะคะถ้าขายดีแน่ลูกค้าถามหลายก็สิพากันเปิดอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดเป็นส้มตำไก่ย่างไก่ย่างส้มตำลาบก้อยน้ำตกไปจั่งซั้นซะก่อนหั้นเนาะค่ะเบิ่งสถานการณ์ก่อนเจ้ว่านะคะค่อยเป็นค่อยไปเบิ่งโลดหญิงฉันอยากสิให้เบิ่งบรรยากาศภายในร้านนะคะร่มรื่นเย็นสบายลมพัดชิลๆมากเลยค่ะพี่น้องคะแล้วก็นั่งกินอยู่โต๊ะไม้ไผ่ซุ้มไม้ไผ่เนาะค่ะอู้ได้บรรยากาศเวอร์วังอลังการเลยค่ะพี่น้องคะมากินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะคะอยู่ไกลผ่านไปผ่านมาฝากไปอุดหนุนร้านเจเจของเฮาในเด้อค่ะอยู่แถวบางใหญ่นะคะเดี๋ยวสิปักพิกัดไว้ให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะถ้าใครอยากแวะไปอุดหนุนร้านเจเจเพิ่นเพิ่นบ่ได้ขายหมูกระทะนะคะเพิ่นขายส้มตำไก่ย่างเด้อจ้าความสุขคนเฮาสิมีอิหยังมากมายเนาะจ้ะหญิงได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวกินหมูกระทะเฮฮาปาร์ตี้กินจุ่มกินซุมกินกันหลายๆคนแบบนี้นะคะชีวิตที่เรียบง่ายเสาร์อาทิตย์ก็หยุดพักผ่อนมารีแลกซ์กับครอบครัวเว้านัวหัวม่วนกันแบบนี้แหละจ้ะจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปสู้ไปลุยงานต่อรบราฆ่าฟันกับลูกค้าต่อไปนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อน อยากหากินอิหยังแซ่บแซ่บ อยากอยู่กับคนรู้ใจ อยากเว้านำพี่นำน้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีอิหยังมากมาย มากินข้าวแลงแซ่บแซ่บนำกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ ลมเย็นเย็นกินหมูกระทะนะคะ หมูกระทะก็กระเด็นกระดอนเกินหญิงเอ้ย ใส่หม้อไฟฟ้าแบบนี้ค่ะว่า จวดจาดฟาดบึ้มเด้อจ้า น้ำมันกระเด็นกระดอนขนาดเลย สามชั้นเน้นๆจ้ะพี่น้อง คำนี้ป้อนคนดูมามามากินนำเฮาจ้า มาอยู่ร้านเจเจนะคะ เสาร์อาทิตย์มาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นขายของซอยเพิ่นนะคะ ก็รู้สึกว่าได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลาย แล้วอีกอย่างบรรยากาศนะคะ มันมีต้นไม้ต้นหยังเนาะหญิง ก็ถือว่าลมพัดเย็นสบาย ถือว่าอากาศดีระดับหนึ่งเนาะค่ะ แต่พอกลับไปห้องอยู่กรุงเทพหญิงเอ้ย ร้อนปานตับสิแตกนะคะ ออกจากห้องแอร์ค่ะว่าสิเป็นลมเป็นวูบโลดหญิงขับมอเตอร์ไซค์ไปตลาดซื่อๆก็ได้ อันนี้ก็สิเป็นล็อตสองนะคะ ล็อตแรกผ่านไปล็อตสองก็เข้ามาเก็บงานต่อนะคะ <laughs> มันต้องแบ่งกันเข้าทีละล็อตหญิง คันบ่ซั้นคีบบ่ทันนะคะ สิจกตากันกิน <laughs> ล็อตสองน้องๆก็พากันเข้ามากินเนาะค่ะ ช่วงแรกๆก็พากันคาเสิร์ฟกับคงกับข้าวอยู่นะคะ ช่วงเย็นๆค่ำๆจักหน่อยลูกค้าก็เข้ามาร้านเนาะค่ะ มากินข้าวกินหยังคือกันหั้นแหละเนาะจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาฝอยเว้านัวหัวม่วนปันพี่ปันน้องฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะที่ติดตามรับชมเบิ่งคลิปเฮาจนจบนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจ คอมเมนต์พลังบวกนะคะ คอมเมนต์ดีๆต่อกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจากใจจริง มื้อนี้ไปแล้วค่ะพี่น้อง มื้ออื่นฉลองผู้ติดตาม สามหมื่น นำกันเด้อจ้า